นะขอรับ
ระหว่างช่วงเช้าจนถึงกลางวัน มีคนที่เข้าออกที่ห้องนี้ อยู่กี่คนงั้นเหรอครับ
ถึงจะถามว่ามีกี่คน แต่เพราะว่าห้องไม่มีกุญแจล็อก ใครที่คิดจะเข้ามาก็เข้ามาได้ทั้งนั้นละขอรับครับผม
โอ้อย่างนี้นี่เอง
นี่บอกออกไปสิ
นั่นสิกอง
ใจเต้นตึกตักแบบนี้ไม่ดีกับหัวใจเลยนะปี
คนที่มาทำความสะอาดห้องนี้คือใครอย่างนั้นเหรอครับ
ก็เป็นพวกของ ROB นี่แหละขอรับ
แหมดูเอาใจใส่ถี่ถ้วนกันจังนะครับ วันนี้ก็ทำความสะอาดอย่างประณีตเลยด้วยนะ
ทำไมทราบว่าวันนี้ทำความสะอาดแล้วขอรับ
ไม่มีฝุ่นเลยสักนิดเดียว ถ้าเป็นคาซึมะที่บ้านฉันจะพูดแบบนี้ล่ะ ถ้าทำความสะอาดอย่างขันแข็งทุกวันก็ไม่ต้องทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็ได้ เข้าใจอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ก็ว่าปีที่จะกันแตกจริงๆแล้วพวกเรา
ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ต้องขอตัวก่อนแล้วกันนะครับ
จะกลับแล้วเหรอขอรับ
ครับ วันนี้คาซึมะเขาบอกว่าจะกลับมาให้เร็วๆนะ ถ้าขืนกลับช้าเขาจะเป็นแบบนี้เอา
ฮะจะถูกโกรธมากจนเขางอกออกมาเลยเหรอขอรับ
งั้นลาแล้วนะ โอ้ ขอถามอีกสักคำถามได้ไหม คุณเดนบอกว่าตอนเช้าตอนคุณเห็นแจกันน่ะ มันมีดอกไม้เสียบอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ไม่มีอยู่นะขอรับ
โอ้โห น่าแปลกจังเลยนะ ตรงนี้มันเปียกๆอยู่ ซึ่งเป็นหลักฐานว่าแจกันนี่ใส่น้ำเอาไว้นะครับ โอ้ ถ้าอย่างนั้นขอตัวครับ
เอ๊ะกลับแล้วเหรอขอรับ
ครับ คราวนี้กลับจริงแล้ว
ถ้าอย่างนั้นคราวนี้ฝากสวัสดีท่านคาซึมะด้วยนะขอรับครับผม
ว้าวขออีกคำถามได้หรือเปล่าครับ
ไหนบอกว่าสุดท้ายแล้วยังไงล่ะขอรับ
แม้ยังไงก็รู้สึกติดใจอยู่นะครับ
ติดใจอะไรอยู่ละกอง
ดอกไม้นะครับ
ดอกไม้เหรอ
ดอกไม้ที่เสียบเอาไว้ที่แจกันเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหนกันนะ ตอนที่ค้นหาในห้องก่อนหน้านี้ก็ไม่เจอซะด้วยสิ
จะว่าไปทั้งๆที่ท่านใจกันที่แตกแล้วยังอยู่ตรงนี้แต่ดอกไม้ไม่อยู่เป็นเรื่องที่น่าประหลาดเลยแล้วขอรับ
คนที่ทำแจกันแตกนะ คือพวกคุณสินะครับ ดอกไม้ที่เสียบอยู่ที่อกกับบนหัวนั่นแหละคือหลักฐานอย่างดีเลย
ขอโทษด้วยกอง
เราไม่ได้ตั้งใจนะพวกเราทำความสะอาดบังเอิญทำมันแตกนะปีแต่ว่าเราก็พยายามจะบอกตั้งแต่เมื่อกี้ตั้งหลายครั้งแล้ว
คุณโอจารุนโบะพูดแทรกทำลายจังหวะอยู่ตลอดเลยอะกองรู้หรือเปล่าอะ
ตั้งใจจะบอกไปตรงๆแล้วนะปี ดอกไม้นี้พอรู้สึกว่าถ้าทิ้งไปก็น่าสงสารนะก็เลยเอามาประดับ
ถ้าเป็นเพราะว่าการทำความสะอาดก็ช่วยไม่ได้แล้วนะนายท่านก็เป็นคนใจดีต้องยกโทษให้แน่นอนแล้วขอรับ
คิดจะพูดออกไปตรงๆแล้วก็ขอโทษนะ
ใช่แล้วล่ะปี
ไม่ว่าใครต่างก็เคยผิดพลาดสิ่งสำคัญก็คือการขอโทษออกมาตรงๆนั่นแหละนะ แม้ทำให้เข้าอกเข้าใจถึงเรื่องนั้นได้ช่างดีจริงๆคุ้มค่าเหลือเกินที่ได้มาโอ้โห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 โอ้โห โอ้จ้ะ
อ่า อ่า อ้าว
งี้เลยเหรอ